ฮัลโหลสวัสดีครับ ช่อง Victor Victor ข่าวออนไลน์เร็วแรงทะลุนรกนะครับ วันนี้มาพูดถึงดราม่าน้องอิงอิงอิงณภัสร์ สาวที่มีดราม่ากับ ธัญญาธัญเรศแล้วก็เป๊กสัณชัยอีกครั้งนะครับ วันนี้มีการเปิดรูปก่อนศัลยกรรมของน้องอิงอิงนะครับ ซึ่งเป็นนักศึกษาสาวที่มีข่าวพัวพันเป๊กสัณชัยนะครับ แล้วมันก็มีดราม่าว่า น้องอิงอิงบอกว่าที่เธอไปทำศัลยกรรมจมูกมาเนี่ย เธอไปทำที่ บี บี คลินิกซึ่งเป็น ธุรกิจของธัญญากับ ปุ๊กกี้สินีนาฏนะครับ ซึ่งเป็นน้องสาวของเป๊ก แล้วก็ ทางคลินิกเนี่ยรีบออกมาเลยบอกไม่ใช่ นะ ไม่ได้มาทำที่นี่ สุดท้ายมันก็กลายเป็นความโป๊แตกครับ เพราะว่าคลินิกก็แฉว่าน้องอิงอิงเนี่ยบินไปทำ ไปอัพดั้งที่เกาหลีมานะครับ ก็เนี่ยเรามีรูปมาฝากด้วย ก่อนหน้านี้ก็ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ดัดฟันนะฮะ แล้วก็ตอนนี้ทำเสร็จแล้วก็สวยเลยนะครับ สวย ถือว่าเป็นผู้หญิงที่มีข่าวดังมากนะครับ ไม่ได้เป็นดารา แต่ว่าดังเกินดารานะครับ นะฮะ มีรูปหลายรูปเลยนะครับ อันนี้เป็นรูปปัจจุบันแล้วนะครับ แล้วก็ล่าสุดอิงอิง อิงณภัสร์นะครับ ก็ก็โพสต์ ไอ จี กลับมาเล่น ไอ จี อีกครั้งครับ ขอขมาแม่นะครับ เป็นรูปกราบแม่ แล้วก็พิมพ์แคปชั่นว่า ขอขมาแม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ แม่เขาบอกว่าเออผิด ก็ต้องแก้ไขฮะ ก็มีการท่องบทสวดมนต์ด้วยนะฮะ
อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนะ
สำนึกผิดครับ เพราะว่า ตกเป็นกระแสข่าวว่าไปเป็น เมียน้อยของเป๊กสัณชัยนะครับ แม่ก็หอมหัวไปทีครับ ก็ ให้ศีลให้พรนะฮะ ขอให้ลูกพ้นจากกระแสดราม่านี้ไวๆ ก็เอาใจช่วยนะครับ อย่าไปเป็นเมียน้อยเขาเลยครับ เพราะว่า มันไม่ดีนะครับ แล้วก็ ทำให้โดนสังคมโจมตีนะครับ ก็วันนี้ก็มารายงานข่าวแค่นี้นะครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ คุณที่เข้ามาดูคลิปของช่อง Victor Victor นะครับ ข่าวสารดีๆแบบนี้เรามีมาฝากกันให้คุณได้รับชม ทุกวันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องนะ